ทักทายทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมที วันนี้ช่องเมทีจะพาทุกท่านไปกดทองกัน ใช่แล้ว ฟังไม่ผิด กดทองแบบกดตู้ เอ ที เอ็ม แต่เป็นตู้กดทองคำ ตู้กดทองคำที่แพงที่สุดในโลก เราคงไม่เคยคิดกันหรอกว่า จะสามารถซื้อทองคำได้จากตู้กดหยอดเหรียญเหมือนซื้อน้ำอัดลม คุณเห็นจะลองกล้ากดดูไหม เราไปดูทำความรู้จักกับ Go to Go หรือตู้ เอ ที เอ็ม สีทองอร่าม ที่มันไม่ได้จ่ายธนบัตรให้เรา แต่จ่ายเป็นทองคำแท่งและเหรียญทองคำ มันตั้งอยู่ที่โรงแรม Emirates Palace ในกรุงอาบูดาบี สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ซึ่งเป็นสถานที่ โอ อาร์ มีความหรูหรา ตู้กดทองคำมีการตั้งตระหง่านอย่างเข้ากับสถานที่ได้อย่างสมบูรณ์แบบ และยังมีการเคลือบทองคำแท้ได้ที่ตู้ด้วย ใครกันหนอ ช่างสรรหาทำเป็นผู้คิดค้น เขาคนนั้นก็คือคุณโทมัสไกส์สเลอร์ นักธุรกิจชาวเยอรมันผู้ที่อยู่เบื้องหลังแนวคิดนี้ โดยมีแรงบันดาลใจจากความต้องการของคนทั่วไป ที่จะเข้าถึงการลงทุนในทองคำได้ง่ายขึ้น และเป็นทางเลือกในช่วงที่ตลาดการเงินมีความไม่แน่นอน เรามาดูกันว่า ตู้ เอ ที เอ็ม ทองคำทำงานอย่างไร โดยตู้ Go to Go นั้นจะออนไลน์ตลอดเวลา และมีการอัปเดตราคาซื้อขายทองคำตามตลาดโลก โดยอิงราคาตาม Gold Spot Price การอัปเดตราคาแบบเรียลไทม์ทำให้ราคาทองคำที่ซื้อมีความยุติธรรมตามกลไกตลาด โดยที่ตู้ Go to Go นั้นจำหน่ายเป็นทองคำ ยี่สิบสี่ กะรัต ลูกค้าจะได้รับทองคำแท่ง มีหลายขนาดตามแต่ที่เราเลือกตั้งแต่ หนึ่ง กรัม ห้า กรัม สิบ กรัม ไปจนถึง สองร้อยห้าสิบ กรัม รวมสามารถเลือกได้แบบเป็นเหรียญทองคำ เหรียญสะสมอย่าง Krugerrands หรือ Maple Leafs ที่บรรจุในกล่องของขวัญอย่างดี ในบรรจุภัณฑ์และใบรับรอง ขอเน้นย้ำว่าทองคำแต่ละชิ้นจะถูกซีลในพลาสติก พร้อมโฮโลแกรมการปลอมแปลง และมีใบรับรองคุณภาพเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับผู้ซื้อ ไม่ต้องห่วงเลย เจ้าตู้นี้มันแข็งแกร่งกว่ารถหุ้มเกราะ เพราะตู้ถูกออกแบบมาให้มีความทนทานสูงมาก มีการทดสอบด้วยระเบิดเพื่อให้แน่ใจว่ากันขโมยได้จริง และติดตั้งระบบกล้องวงจรปิด มีกล้องบันทึกการทำธุรกรรมทั้งหมด ผู้ซื้อจะต้องสแกนบัตรประชาชน หรือพาสปอร์ตสำหรับการซื้อที่เกินขีดจำกัดที่กำหนดไว้ เพื่อป้องกันการฟอกเงิน และสอดคล้องกับกฎหมายการฟอกเงินระหว่างประเทศ จะว่าไปถึงข้อดีและข้อเสียของการซื้อทองจากตู้กดนั้น ด้านข้อดีแน่นอนมีความสะดวกสบาย เข้าถึงได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ได้ทองคำแท้แบบทันทีไม่ต้องรอ แต่ข้อเสียราคาทองคำที่กดออกมาจะสูงกว่าราคาตลาด เนื่องจากผู้ซื้อต้องจ่ายค่าความสะดวกสบาย ค่าบรรจุภัณฑ์และค่าใช้จ่ายในการดำเนินการของตู้ เจ้าตู้ Go to Gold เปิดตัวครั้งแรกที่ Emirates Palace ในปี สองพันสิบ ซึ่งได้รับความนิยมอย่างถล่มทลาย จนทองคำขายหมดเกลี้ยงภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแรกของการเปิดตัว แนวคิดนี้ประสบความสำเร็จในช่วงที่ผู้คนเริ่มขาดความเชื่อมั่นในระบบการเงิน และธนบัตร ช่วงวิกฤตการเงินโลกทำให้ทองคำเป็นสินทรัพย์ปลอดภัย หรือ Safe Haven และมันสามารถทำให้ผู้คนต้องการเข้าถึงได้ทันที พวกเขาได้ขยายตู้ออกไปทั่วโลก ประเทศที่มีการติดตั้งในช่วงแรก ๆ นั่นก็คือประเทศ สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ เยอรมนี อิตาลี สวิตเซอร์แลนด์ สหราชอาณาจักร และสหรัฐอเมริกา ตามสถานที่เด่นๆ เช่น สนามบินนานาชาติ โอริโอ อันเซริโอ ในอิตาลี เวสต์ฟิลด์ช้อปปิ้งเซ็นเตอร์ในลอนดอน และ Golden Nugget Hotel and Casino ในลาสเวกัส ในปัจจุบันตู้กดทองคำที่ Emirates Palace ในอาบูดาบีถูกถอดออกไปแล้วในปี สองพันสิบหก และที่ดูไบก็ถูกถอดออกไปแล้วในปี สองพันสิบเจ็ด เช่นกัน แม้ว่าตู้ Go to Gold แบบดั้งเดิมจะลดลง แต่แนวคิด เอ ที เอ็ม ทองคำยังคงพัฒนาต่อไป โดยมีบริษัทอื่นเช่น Go เอ ที เอ็ม ในสหรัฐ ที่กำลังเริ่มติดตั้งตู้ แต่จ่ายเป็น Gold Backed Bills หรือธนบัตรที่เคลือบด้วยทองคำบริสุทธิ์ ซึ่งทำให้การลงทุนในทองคำมีราคาเข้าถึงง่ายขึ้น มีราคาเริ่มต้นจาก ยี่สิบ ดอลลาร์ Go to Gold เป็นมากกว่าตู้กด แต่มันคือสัญลักษณ์ของความหรูหรา และเป็นนวัตกรรมที่ทำให้ทองคำซึ่งเป็นสินทรัพย์ที่เก่าแก่ที่สุด เข้าถึงได้ง่ายเหมือนกับสินค้าในยุคสมัยใหม่ คุณคิดว่าตู้กดทองคำจะเข้ามาเป็นที่นิยมในประเทศไทยได้หรือไม่ และถ้ามาจริง คุณจะเลือกไปกดซื้อทอง แทนการเดินเข้าห้างหรือร้านขายทองไหม ถ้าหากว่าท่านชอบ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม Subscribe ช่องเมทีกันด้วยนะ ขอบคุณสำหรับการรับชม แล้วเราพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับผม
Please click like and subscribe.